คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอนกำลังมีสิ่งบ่งชี้ว่ายางพารากำลังจะกลับมารุ่งอีกแล้วจริงหรือข่าวนี้จากบึงกาฬย่านชายโขงขอรับ
เมืองน้ำโขง ไหลคดไหลคองของเอ๋ยเอื่อยมา เมื่อเพลาสายัน แดดอ่อนเรื่องไร ฟ้าไปแพรวพัน เบิ่งสาวงามนั้น คำลงมาลงผูกลอย
ก่อนวันงานยางพาราโลกปีนี้จะเริ่มขึ้นปรากฏว่ามีข่าวดีว่ายางพาราราคากำลังผงกหัวขึ้น หลังจากมุดลงดินมานาน เมืองยางพาราแห่งอีสานคือบึงกาฬให้คำตอบนี้ส่วนหนึ่ง จีนกำลังเร่งซื้อยางอินเดียสนใจยางไทยน้ำท่วมสวนยางพาราภาคใต้ ขณะที่ตอนนี้เป็นฤดูปิดกรีดหน้ายางอะไรคือปัจจัยกันแน่ที่ทำให้ราคายางผงกหัวขึ้น ราคายางนี่มันตกเรียกว่ามากเลยปีที่แล้ว
อ๋อตกตกมากครับตกมาก
ปีนี้ปรากฏว่าพอเห็นแสงรำไรรำไร
ครับ
ต้องถามนิดว่า มันมีลู่ทางอย่างนั้นจริงหรือแล้วถ้ามันมีลู่ทางที่ยางจะขยับขึ้นเกินร้อยไป คล้ายๆเดิมอะนะ โอกาสถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นจากอะไร
ราคายางมันขยับขึ้นเพราะอะไรจาก ยี่สิบกว่าบาทในยางก้อนถ้วยขึ้นมาเป็นสี่สิบกว่าบาท ถ้าเป็นยางแผ่นนี่ก็เกือบร้อย อันนี้คือเห็นแสงอะไรเหมือนท่านคำนวณว่าแหละเพราะหนึ่ง เศรษฐกิจของจีนอินเดีย อเมริกาและยุโรปกำลังฟื้นตัว ครับฟื้นตัวแล้วทีนี้ประกอบกับณปัจจุบันนี้นะครับปีที่แล้วแล้ง อ่ะ ภาคเหนือภาคอีสานแล้ง ภาคใต้น้ำท่วม อันนี้การกรีดผลผลิตยางจะไม่ออก
อืม
คือปริมาณผลผลิตตัวนี้มันจะน้อยแล้วทีนี้ประกอบกับยางโครงการต่างๆที่มีอยู่
ครับ
ของ รัฐบาลที่ส่งเสริมอยู่กยทกำลังจะระบายยางตัวนี้ออก ตัวแทนเกษตรกรบอกว่าไม่เห็นด้วยจะทำให้ยางราคาตก อันนี้หลังจากที่เราระบายยางออกไปนี่มันก็ไม่ตกมันก็ยังมีเพิ่มเพราะอะไร
สต็อก สต็อกว่าง
คือจีนอินเดีย อเมริกาแล้วก็ยุโรปฟื้นตัว แล้วก็แค่นี้ก็ที่ผมว่าแล้งกรีดไม่ได้น้ำท่วมกรีดไม่ได้ ผลผลิตก็ไม่ออกสู่ตลาดเลยเป็นบางส่วนก็ทำให้ยางขายขึ้นตรงนี้ครับ
เนาะ
ครับผม
สัญญาณตัวนี้มันชัดแค่ไหน
ถ้าหกหนึ่งนี่ชัดแน่นอนครับมันต้องขยับขึ้น
ชัดนะ แต่ถ้าเกิดพลาดวิเคราะห์พลาดโดนแน่นะท่าน
<laughs>
<laughs> กยท นะครับ พ่อเมืองยางพาราบึงกาฬมองแบบนี้ ถ้าพูดถึงความความพร้อม ของการที่เราจะเป็นฮับยางของอีสานเหนือเนี่ย ศักยภาพเราพอหรือยังครับท่านครับ
จังหวัดบึงกาฬเป็นเรื่องเก่งในเรื่องของยางพารามาเพราะฉะนั้นไอการที่ว่าจะเป็นฮับเนี่ยไม่ใช่ของภาคอีสานอย่างเดียวจะเป็นในส่วนของฮับของประเทศไทยด้วยครับ
<laughs> นั่นแสดงว่าเราพร้อมมานานแล้ว
พร้อมนานแล้วแล้วก็พร้อมตลอดไปด้วยอย่างต่อเนื่องยั่งยืน
<laughs> แสงสว่างของราคายางพาราตอนนี้เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นไหมครับท่านครับ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปก็จะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แต่เรามองดูอ่ะเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะเพราะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงวันเนี่ย จะสุดมอง ไปจนสุดโต่งเลยอ่ะ
<laughs> ขณะที่เจ้าพ่อยางพาราของอีสานก็มองแบบนี้ ในสายตาของเจ้าพ่อยางพารานะครับมองยังไงครับท่านครับ
ครับ มองว่ายางพาราเป็นยางที่มีอนาคตมากเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีอนาคตของประเทศไทยครับเฮ้
<laughs> ไปในทิศทางที่ดีใช่ไหมครับ
แน่นอนอย่างท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน ผู้ว่า จังหวัดบึงกาฬของเราว่าการเพิ่มมูลค่าเพิ่มคือการแปรรูป ให้ไปสู่ปลายน้ำให้ได้ให้ไปสู่ยางรถยนต์นะให้ได้ให้ประสบความสำเร็จเฮ้
<laughs> ถ้ามีเครื่องแล้วเด็กก็ตกงานนะครับ
ไม่ตกครับหยอดน้ำกรดแล้วเก็บยางครับ
อ๋อ
คุณคำรณ
อ้าวอ้าวเฮ้
เฮ้
เราต้องการพื้นที่ปลูกยางพาราประมาณนี้แต่ตอนนี้ปลูกกันไปชนิดเกินมากมายนั่นเพราะชาวบ้านแห่ปลูกด้วยราคาที่จูงใจใครก็ห้ามไม่อยู่ ปีนี้กับปีปีที่แล้วปีนี้เยอะกว่าไหม
โอ้ปีนี้เยอะกว่าครับเพราะว่าปีนี้ปลูกยางทั้งประเทศไทยนี่
เหรอ
ยี่สิบสามจุดสามสามหนึ่ง ล้าน แล้วกรีดแล้ว สิบเก้าจุดหกหนึ่งสามล้านไร่ครับ
เหรอ แล้วปีที่แล้วเท่าไหร่
ปีที่แล้วแค่สิบแปดครับ
<laughs> รา
ที่กรีดนะครับท่าน
ราคาปีที่แล้วตกมากกว่าปีนี้
โอ้ตกมากครับ <laughs> แล้วเกษตรกรนี่ต้องหยุดกรีดแล้วก็ต้องไปทำงาน
อ่าอ่า อ่า
ต่างจังหวัด
นี่แหละ
รับจ้างก่อสร้าง
อ่าทำให้
นอกภาคเกษตร
กยทและทุกภาคส่วนพยายามจะเร่งรัดกันรัฐบาลก็ทำโครงการประชารัฐ
ครับ
ขึ้นมานะครับ
เพื่อที่จะเอา ผลผลิตยางนี่ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
อืม ถ้าสามโครงการนี้ประสบความสำเร็จคิดว่าทั้งน้ำทั้งเนื้อยางพารามันจะลดจากท้องตลาดลงไปแล้วครับ
ไอไอตัวนี้เราคาดไว้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิต
บึงกาฬเป็นบ้านของเฮา ติดลำโค้งเอาทำกินบ้านเฮาก็สุขเหลือล้น อย่างยางพารา มีค่าจนชื่นกมล ทองคำขาวคำนี้ทุกคนรู้ติดใจตนคือยางพารา อะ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  สรุปไปสรุปมาสรุปว่าจังซี่เพราะเราทำอะไรตามกันปลูกพืชชนิดเดียวกันเวลาเกิดผลกระทบก็เกิดเหมือนกัน บทเรียนที่เวียนกันอยู่อย่างนี้จะอีกกี่ปีกันหนอยางพาราไทย
เดี๋ยวพอหนูบอกว่าพวกเราโอเคไหมทุกท่านบอก yes yes yes
อ่าเย็ดเย็ดกันหน่อยนะ
สองมือเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อ่า <laughs> เทอร์โบเลยท่าน
พวกเราโอเคไหม
yes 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 แน่
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพรดกสพารวยด้วยเกษตรเกษตรที่วันนี้มีรอยยิ้มปนเสียงหัวเราะและคราบน้ำตา ยางพาราไง I will tell you ปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ไปออกกำลังกายที่สนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีที่ลานจอดรถ เราเห็นสิ่งนี้แก้วน้ำกินแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ นี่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 ขณะที่บนอัฒจันทร์ก็เช่นกัน นี่และก็นี่ ถังขยะเขาก็มีให้แต่ไม่ทิ้งกันเป็นซะงั้นไป
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อยากรวยก็อย่ารวยทางลัด ไปเที่ยวงัดเขามาเจอก็ต้องจำอยากได้เงินก็ต้อง